มีรูปหลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะครับผมอย่าง Mister Three นะครับผมอันนี้เป็นรูปหลุดจากนิตยสารนะผมน่าจะรายเดือนหรือรายสัปดาห์ผมไม่แน่ใจนะน่าจะรายเดือนนะผม ก็คือ Mister Three เนี่ยจะเป็นสายโล่นะครับผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะ อาจจะสีแดงนะผมหรือว่าสีเขียวนี่เองนะฮะ ก็มันจะมาพร้อมกับอ่าคอคโคไดนะครับผมแต่ไม่น่าจะใช่ร่างใหม่นะครับผมผมว่าน่าจะเป็นอ่าบอสนะบอส battle นะครับผม เป็นแบบให้ตีบอสให้ตีคอคโคไดอะไรอย่างเงี้ยผมสังเกตที่ลูฟี่ร่างดูดน้ำจวบๆนะ <laughs> ที่มันเอาไว้ดูดน้ำเพื่อสู้กับคอคโคไดครับผมผมว่าน่าจะเป็น boss fight นะผม boss battle นะฮะ ก็คือมันไม่น่าจะเป็นโหมดอะไรอื่นนะผมหรือว่าคอคโคไดก็ไม่น่าจะมีร่างอื่นนะผมว่านะก็คือตัวใหม่น่าจะมาเป็นอ่า Mister Three นะผมสายโล่นะฮะแล้วก็ตัวที่น่าจะมาหลังจาก Mister Three เนี่ยน่าจะเป็นอ่าเพลนะครับผม ก็เป็นเซสอาราบัตตาที่เคยมีข้อมูลหลุดออกมานะผมว่าจะมีเพลอ่าแล้วก็วีวีนะครับผม แล้วก็มิสเตอร์โกลเด้นวีคนะฮะเอ่อมิมิสโกลเด้นวีคนะครับผมที่เป็นอ่าระบายสีนะครับผม ก็มารอลุ้นกันนะผมว่าหลังจาก Mister Three มาเนี่ยจะมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่านะผมสำหรับเซสอาราบัตตานะผมแล้วก็อีเวนต์เดือนนี้แน่นอนครับผมเป็น boss battle นะฮะสำหรับคอกโคไดนั่นเองนะผมในวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อน่าจะเป็นแค่แบบให้ตีคอกโคไดนะผมแล้วก็นั่นนะฮะมีแจกของแจกของอะไรต่างๆนานานะผมหรือว่าน่าจะเก็บแต้มแรกเป็น Mister Three หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมก็มารอลุ้นกันนะผมว่าจะมาเป็นสุ่มหรือว่ามาเป็นเก็บแต้มเพื่อแลกฟรีนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะผมที่หลุดออกมานะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม